ครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาครับ แม่อายชัยปราการเนาะ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้นะครับ คือเสียงจากมูลนิธิเมาไม่ขับของธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด เชิญจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งไทยพาณิชย์โปรเทคนะครับ มาออกร่วมรณรงค์ร่วมกันนะครับ ส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนนเนาะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ของปีนี้นะ เรามีโอกาสจะออกมารณรงค์นะครับ โอ้ รถนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับ ว่าบางคนก็ไปเยียะก๋านเยียะงานเนาะ บางคนก็ออกแอ่วออกแหวงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทางมูลนิธิเฮานะครับ ก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยนะครับ ก็ออกรณรงค์ส่งเสริมกันนะครับ เพื่อย้ำเตือนสติ เตือนจิตเตือนใจนะครับ เพื่อกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ที่ในการที่จะใช้ชีวิตในการเดินทางเนาะ บางคนก็นะ กินนอนอยู่ในรถเลยนะครับ เพราะว่าการเดินทาง การทำงานเนาะ ก็เป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วก็เป็นอาชีพหลักของแต่ละบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ได้ความฮักความปลอดภัยนะครับ ทางมูลนิธิเราก็ออกรณรงค์ส่งเสริมความปลอดภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในการที่เราออกรณรงค์กันนะครับ ว่าเพื่อย้ำเตือนสติกับพ่อแม่พี่น้องเราทุกๆ ท่านนะครับ ที่ออกเดินหน้าเดินทางไปเที่ยวไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากเสียงเหล่านี้ไว้โดยช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลนะครับ ของการตรุษจีนเนาะ ของพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีน หรือว่าพี่น้องคนจีนนะครับ หรือว่าคนไทยเรานะครับ ก็คือจีนและไทยก็คือเป็นพี่น้องกันนะครับ คืออันเดียวกันนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเราก็ศาสนาอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็คือคนเฮานะครับ เราต้องทำสิ่งที่สำคัญก็คือเราทำคุณประโยชน์ให้กับชาติและบ้านเมืองของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ขอฝากสิ่งเหล่านี้ไว้กับพ่อแม่พี่น้องเราทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ เพื่อการที่เราออกรณรงค์นี้นะครับ บ่ได้ออกหาส่งหาเสียงหยังนะครับ แต่ออกมาเพื่ออู้จ๋าบอกกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ ว่าการเมาแล้วขับนั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่บ่ดีนะครับ เฮาถูกจับถูกยับไปนะครับ ก็ไอ้ต้องเสียเงินนะครับ อย่างน้อยก็ 5,000 บาทนะครับ ขึ้นไปละนะครับ ขั้นที่สองก็ ก็คือ 20,000 บาทนะครับ ขั้นสามนะครับ จ๋ำคุก 1 ปี๋โดยบ่รอลงอาญาตวยนะครับ ก๋ายเป๋นผู้ต้องหาไปในพริบต๋านะครับ เพราะฉะนั้นนะ เฮาตางมูลนิธิความเป๋นห่วงก็ได้ออกมารณรงค์ส่งเสริมกั๋นนะครับ ในก๋านออกรณรงค์นี้นะครับ เพื่อนะครับ ประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ จากมูลนิธิเมาไม่ขับของธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ไทยพาณิชย์โปรเทคจังหวัดเชียงใหม่นะครับ